ค่าน้ำแข็งในบาทนั้นแม่ประหยัดแต่ใจไปเพิ่นก็
สวัสดีสวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายเอื้อยอ้ายน้องนุงลูกป้าอาเอาไงไม่ไงเมดสุขุสุขคนครับ
จักบาทก็ไปนั่นเฮา ถ้าดูได้คุณพ่อต้องครับ
เต่าแต่แขวแต่แอวยังนุ่มมาพบมาพอกับ3ทิดชาแนลคือเก่าครับ
พบปะกับพี่น้องจะเข้า
ครับมาพอกับ3ทิดมื้อนี้ บ้าน3ทิดเป็นบุญครับเป็นบุญกฐินครับได้มือแล้วครับวันที่ 15ครับมื้อนี้ครับ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า
บุญกฐินนี่นะครับกองกฐินก็อยู่กลางบ้านนี่แหละครับเดี๋ยว3ทิดสิพาไปเบิ่งครับ
ครับขอกราบสวัสดี นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ครับเจ้าครับพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่พี่น้อง
ครับตอนนี้พอผู้นำเพิ่นกำลัง
ครับเจ้ามาได้การเป็นความพร้อมเพรียง
ปากตั้งเว้ากำลัง
นะครับในด้านพุทธศาสนาให้มีความพร้อม
คุยประชาสัมพันธ์กับไทยบ้านอยู่ครับ พอดี
นะครับความเพียง
พิธีทางศาสนาคือใช้สร้างสงฆ์ก็แล้วแล้วเนาะครับ
ดีที่สุดนะครับ ในการ เข้าสิว่าได้เอาสิ่ง
นี่แหละครับกองกฐินเขาก็ตั้งอยู่กลางบ้านนี่แหละครับครับตอนนี้
ที่มึนเมาแล้วก็สิ่งที่ผิดกฎหมาย
พอผู้ใหญ่บ้านพอผู้นำเขาก็กำลังประชาสัมพันธ์อยู่เนาะครับกำลังคุยกำลัง
นะครับเข้าไปในเขตบริเวณ มหากฐินเฮานะครับเด้อ
เว้าจาครับ พอเป็นเปิดงานเนาะครับ
ขอความร่วมมือ ดูแลซอยกัน
เปิดงานกฐินอย่างเป็นทางการ
นะครับบางคนก็ดีมา
ครับตอนนี้พ่อกู้เพิ่นกำลังฉัน
ถือ เราถือยาเรียกว่า
จังหันอยู่ครับ
สิ่งที่บ่ดีเข้าไปในเขตเฮานะครับ นะครับแต่จะถือว่าผู้นั้นผู้ดีผู้นี้ผู้ดีถือว่ามื้อนี้ให้มีใจโชคใจใส่
เดี๋ยวรอ พอผู้ใหญ่เพิ่นเปิดงานจะวางจะเข้านะครับ
ให้
นี่กองกฐินเนาะครับ
งานของเฮาสำเร็จ
นะครับ หลายครับหลายเครื่องกฐิน เครื่องอัฐบริขารนี่หลายครับ นี่ครับทางน้องนุ่ง ในหมู่บ้านเนี่ยครับมาซอยกันจับผ้าจับหยังซอยกันเนาะครับ
ครับ เครื่องรับประทานอาหารต่อวันนะครับเด้อ ทาง ครอบครัวแม่ครัวพ่อบ้านแม่บ้านเฮา
ตอนนี้พ่อครัวแม่ครัวกำลังหาอาหารนะครับคือพ่อใหญ่พ่อผู้ใหญ่เป็นประชาสัมพันธ์ไปแล้วครับ
นะครับ ก็คือ เฮาก็มีงบอยู่นะครับที่เรามา
บางผู้ก็ที่จุดแล้วล่ะครับรอให้
เอาเนื้อไป 3 โลโยนะครับถูกปากน้ำ
พระครู่เพิ่นฉัน จังหันแล้วก่อนครับ
นะครับนี่ยังเฮาก็เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องดอกนะครับเฮานำนะครับถึงว่าเพิ่นไปกินอยู่เฮียน
ก็มีครับผู้ซอยวิทยาจุดฟังตะไลเลยนี่
เพิ่นทานเฮาก็มาทานในองค์พระมหาสามที่เฮาคือเก่านะครับเพิ่นก็สิบางคนก็สิมาทานเลย
มา ก็เสียงไว้ตัว บอก เล่ามันอันตราย
เพิ่นก็สิบ่ได้มาอยู่ของในการที่ว่าขององค์พระกฐินเฮา
เดี๋ยวรอให้ คุณพ่อโคศกเพิ่น
เฮาก็สินำจตุปัจจัย้มาร่วมกันอยู่
ไอ ก้าวค่ำ อันนั้นก่อนครับเพิ่นมีคู่มีค่ายของเพิ่นจังจุดเนาะครับเนาะพี่น้อง
ที่สามัคคีของเฮา นะครับ พี่น้องก็สิเข้าใจตามนี้
นี่แหละครับบุญกฐินมื้อนี้เป็นมื้อโฮมมื้อร่วมเนาะครับ
นะครับถือว่ามื้อนี้เฮามีโฆษก นะครับเพิ่นมาให้พ่อให้หาผู้มากินมาทานก็
ตามที่กระเจียวบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องจัก เล็กจักน้อย
มีผู้มาขีดเขียนเรียนนามนำกัน
บางเทียมันก็มี
นะครับมาเป็นวัตถุพยานนำกันว่า
น้ำบักตูมของมึนเมาเนาะครับมันอาจสิปิดคดปิดหยังเข้าเจ้าเนาะครับ
กินทานเท่าใด เงินเท่าใดนะครับ
นี่ครับพอผู้นำเฮา
ใช้จ่ายไปเท่าใดเหลือเท่าใดอันนี้คือเป็นสามัคคีนะครับทุกสิ่งอย่างเฮาบ่ได้ไปเข้าคุกเข้าห่อผู้ใด
กำลังหาข้าวหาน้ำให้
มันจะมีทางหาทางให้
ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นกินครับ
นะครับ เพิ่นสิเว้าสู่ฟังดอก
งามงามครับงาม
นะครับก็คือว่า ขอขอบคุณล่วงหน้า
เด็กน้อยเขาก็จัดได้แต่งงามครับ
นะครับคิดว่ามื้อนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องชาวเราของเฮาคงสิบ่ไปใส่นะครับคงสิบ่ไปให้ไปหน้าถ้าบ่มีภารกิจจำเป็นก็ เรียนเชิญนะครับมาเพียละมานั่งเฝ้านั่ง
นี่แนวกินอาหารสิงโตมานี่
เพียละโอวาทินเฮาเพียละ แยกไป
เอาผู้เฒ่าผู้โถมันกำลังกินเขาครับ บ่อยากไปทายไกลเพิ่นไปได้บางคนเพิ่นก็อายเนาะครับเพิ่นก็บ่อยากเอากล้องเขาหยังเนาะครับเฮาก็สิบ่อยากไป
เอานะครับเพื่อนการให้รับประทานอาหารก่อน กินข้าวกินน้ำแล้วไป
ล่วงเกินเพิ่นเนาะครับเนาะให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำเนาะครับตามที่กระเจียวบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องไว้บ่หลายดอกครับ
ได้ฟังกันยาว นำคุณพ่อโคศก
ตอนนี้คุณพ่อซอสมานก็กำลังปราศัยอยู่
นะครับ เอาเมื่อนี้ก็
เนาะให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนครับ
ผู้ใดจะบ่ฮอดช่วงนี้มาแรงนะครับมันแรงเขาผู้ใด ช่วงแรกเขาก็จะได้ ฟ้อนรถแห่ผมมากัน ได้กินท่านเนี่ยมันก็เป็นนะครับ
เอา ไม่ให้คุณพ่อโคศกเข้าแล้วครับ กฐินนี่เป็นกฐินส่วนร่วมนะครับเป็นกฐินหมดบ้านนะครับบ่แม่นกฐินส่วนตัวเนาะครับก็เลยต้องมาเฮ็ดกองกฐินอยู่บ้านทุกปีแล้วครับ บ้านเราบ้านสามทิศนี่บ้านน้อยๆครับบ้านบ่ใหญ่ บ่ถึงร้อยหลังคาครับแต่ความสามัคคีเต็มเปี่ยมครับพี่น้อง
อันมาก่อน
บ้านน้อยๆแต่ใจง่ายครับ
ก็ตัวนี้ดังดีก็ได้ครับ
เอาสามทิศกสิเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องซับนี่เนาะครับเนาะ
ตัว นี้ก็
สามทิศก็สิขอตัวไป
ตัวเรามันถึงไง
แต่งตนแต่งตัวมา
เหลือเทศเหลือเทศ
เอาบุญเอาหยังน้ำเพิ่นก่อนครับสามทิศกับพึ่งออกเวียนออกการออกงานมาเนาะครับเนาะให้คุณพ่อโฆษกเพิ่น
ตัวไหนมันมวนมาโล มันทุ่มไปว่าอยู่บ้านนาคู่บ้าน
เว้าเพิ่นจา
โคกสงามผู้ทรงอ่าง วันที่ 4
ทดสอบ
เอาบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง
โอ้ย หายก็รถขายใครกันยังวะโคตกะเพิ่นว่า อากขอกราบนมัสการวัดโพสมพรเด้อพระผู้ มันเราของเฮาเรียกว่าบุญแล้วก็จังบกเขามากราบสวัสดีผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเฒ่าเป็นแก่
เอาบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะพูดละคัน สามทิศบ่ยาก จังไดกะช่วงแห่จังพอกันพี่น้อง ครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ
พระครูประภาพระครูประภากรก็ถือสีว่าไง
ครับพ่อแม่พี่น้องเข้ามาสู่กุทุกคนละครับ ที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่จนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
วันนคูณผมว่ามันมาจังสันละขอกราบนมัสการไปทั้งเจ้าอธิการแต่ก่อนเดจันแมนแมนบ่เจ้าอาวาสเพิ่นว่าเจ้าอารวาส
เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิศพาพี่พาน้องไปยังกันยังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
โพธิสมพร